แอร์ห้องพี่มันเสีย นอนด้วยไม่ได้ไง แค่นั้นเนี่ย
ใช้อะไรมาตัวหอมจัง
อุ้ยอุ้ยพี่จูนทำอะไรเนี่ย อุ้ยพี่จูน นั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ไปนอนอีก
ก็รอนอนพร้อมตามไง แหม อาบน้ำตัวหอมเลยนะ
แล้วทำไมพี่ต้องมารอนอนพร้อมผมด้วยอ่ะ
ก็แอร์ห้องพี่มันเสีย นอนด้วยไม่ได้ไง แค่นั้นเนี่ย
ชิบหายแล้วทิชชู่เต็มห้องเลยเหม็นคาวแน่ๆต้องรีบไปเก็บก่อนแล้ว
หอมเลยนะ ไปเร็วๆจะไปนอนแล้ว
เมื่อไหร่พี่จะนอนเนี่ย จ้องตาเป็นประกาศอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็นอนเองแหละ แค่อยากมองน้องชายสุดหล่อก่อนนอนไม่ได้ไง ว่าแต่ใช้อะไรมาตัวหอมจัง หอมจัง
ก็ใช้สบู่สมุนไพรกันดอกบัวคู่อ่ะ หอมจัง ขจัดกลิ่นกายสบายผิวมากพี่จูนชอบไหม
ชอบนะกลิ่นหอมดีอะสดชื่น
งั้นดีเลยเดี๋ยวผมสั่งซื้อออนไลน์ให้เพราะว่าน่าจะเหมาะกับพี่สุดๆอะสำหรับคนมีเหงื่อเยอะอย่างพี่
รู้ใจที่สุดน้องชายใครน่ารัก
เฮ้ยไม่ได้นอนแน่วันนี้กูเฮ้ยมันเคี้ยวเฮ้ย
เอ้า เราลุกขึ้นมาทำไมเนี่ย
เปล่าผมก็แค่ อยากนั่งสมาธิก่อนนอนอ่ะ
เรา รู้ปะว่าคนรักกันเขาทำอะไรกันก่อนนอน
ไม่อ่ะ เพราะผมยังไม่มีแฟน
ยิ่งไม่มีแฟนยิ่งต้องรู้เข้าใจไหม
แล้ว เขาทำอะไรกันอ่ะ
ก็
อืม พี่จูนทำอะไรเนี่ย
ก็จุ๊บก่อนนอนไง แล้วต่อไปก็บอกฝันดี ฝันดีนะจ๊ะไอ้น้องชาย
โอ้ยพี่จูนอื้อหือ จูนเหม็นน้ำลาย อื้อหือ
เวอร์ แล้วเขาก็ต้องจุ๊บคืนด้วย
หืม
มาเลยเร็วๆ เร็วเร็ว
เฮ้ยพี่จูน ถ้าเราเผลอจุบไป มีหวังได้แข่งได้คืนแน่อ้าวคืนด้วย
เร็ว
ไม่ดีกว่า นอนนอนพี่พรุ่งนี้ผมมีเรียนเช้า อุ้ยอุ้ยพี่จูนทำอะไรเนี่ย อุ้ยพี่จูนทำอะไร จูนทำอะไรอ่ะ
ก็จับตามมานอนกอดไง
อุ้ยกอดอย่างเดียวจริงเหรออุ้ยพี่จูน อุ้ยพี่จูนโอ้ยโหทำไมหมอนมีหลายใบจังอะพี่จูนโอ้ย หมอนกลม พี่จูน อ่าฮะ โคตรเหม็นเลย ถึงแม้ว่าผมจะรักพี่จูนมากแค่ไหน แต่ถ้าตดแบบนี้ แนะนำไปครีครับ อือหือเหม็นจ้า ใหม่ สบู่สมุนไพรกัน ดอกบัวคู่ ขจัดกลิ่นกาย สบายผิว ด้วยคุณค่าจากสมุนไพรเข้มข้น ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9% ต้องสบู่สมุนไพรกัน ดอกบัวคู่